โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่มีความกล้า มีความบ้าบิ่น มีความ พร้อมที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรได้แบบไม่เกรงกลัวต่อผลกระทบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยเอาเป้าหมายเป็นหลัก แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าดูข่าวนี้แล้วเนี่ยความกล้าบ้าบิ่นของเขาเองแล้วก็แนวทางในการบริหารประเทศก็ดูจะมีความหวาดระแวง แล้วก็มีความอ่อนไหวอยู่พอสมควรทีเดียวค่ะ ว่าจะมีใครมาคิดร้ายทำลาย ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาได้ง่ายๆขนาดนั้นเชียวหรือเนี่ยนะคะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งค่ะ คือเขาก็มีการประสานงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานวิจัยระดับนานาชาตินะระหว่างอเมริกากับฝรั่งเศส และเขาก็มีการเชิญนักวิทยาศาสตร์คนนี้เดินทางไปที่อเมริกา แต่ปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้ ไม่ได้รับการอนุญาตให้เดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาค่ะ เหตุผลคืออะไรรู้ไหมคะ เหตุผลก็คือเจ้าหน้าที่นั้นไปตรวจดูในข้อความ แชทของเขาแล้วพบว่ามันมีข้อความที่เขาวิพากษ์วิจารณ์การบริหารงานของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ สหรัฐอเมริกาก็ประเมินว่าอันเนี้ยมันไม่ปลอดภัย มันดูแล้วเนี่ยมันทำให้เข้าข่ายว่าอาจจะเป็นการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นกับอเมริกาได้เพราะฉะนั้นเราไม่อนุญาตให้นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสคนนี้เดินทางเข้าอเมริกาค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะทำให้ฝรั่งเศสก็แสดงท่าทีที่เสียใจต่อการที่สหรัฐปฏิเสธในการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาของนักวิทยาศาสตร์คนนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงวิจัยของฝรั่งเศสฟิลิปบัพติสค่ะบอกว่าเขารู้สึกเป็นกังวลเมื่อได้เห็นข่าวนี้นะคะเมื่อได้รับทราบข่าวว่านักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่กำลังจะเดินทางไปร่วมประชุมใกล้กับเมืองฮิวสตันของสหรัฐอเมริกาถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินทางเข้าไปในดินแดนของสหรัฐค่ะโดย เขาก็อธิบายว่าสาเหตุก็เพราะว่าโทรศัพท์ของนักวิทยาศาสตร์คนนี้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนๆคือก็เหมือนกับเป็นการแชทคุยกันปกติเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับนโยบายด้านวิทยาศาสตร์ของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบคือเป็นการสุ่มตรวจนะคะนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาสุ่มตรวจขนาดเข้าไปดูในแชทของเจ้าหน้าที่เลยอะนะคะเข้าไปดูในแชทในโทรศัพท์มือถือของเราเลยว่ามันมีข้อความที่มันมีความสุ่มเสี่ยงหรือเปล่านักวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยเดินทางไปอเมริกาในนามของสถาบันวิจัยแห่งชาติค่ะแล้วก็ เหมือนกับไปเนี่ยเพื่อที่จะไป พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของด้านอวกาศคือเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานแล้วก็ระหว่างประเทศร่วมกันเนี่ยนะคะโดย รัฐมนตรีกระทรวงวิจัยของฝรั่งเศสก็บอกว่าเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพในทางวิทยาศาสตร์และเสรีภาพทางวิชาการเป็นคุณค่าที่เราเรียกร้องอย่างภาคภูมิใจต่อไปแต่ดูเหมือนกับว่าในดินแดนแห่งเสรีภาพอย่างอเมริกามันไม่มีเสรีภาพแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะฝ่ายกงสุลฝรั่งเศสก็ได้รับแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็กระทรวงรู้สึกเสียใจกับสถานการณ์นี้ซึ่งเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของฝรั่งเศสต่อความร่วมมือระหว่างกันค่ะรวมถึงการส่งเสริมเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกด้วย แหล่งข่าวทางการทูตก็บอกว่าอธิบายเหตุการณ์นะคะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ด้านอวกาศรายนี้ถูกสุ่มตรวจสอบพอเดินทางไปถึงที่อเมริกาเนี่ยก็โดนสุ่มตรวจสอบนะคะว่า เอ๊ะมันมีอะไรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะอนุญาตให้เข้าไปยังอเมริกาหรือเปล่าก็มีการสุ่มตรวจสอบคอมพิวเตอร์ที่ทำงานแล้วก็โทรศัพท์มือถือส่วนตัวของเขาด้วยนะคะโดยจากข้อมูลดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตม.พอสุ่มตรวจสอบปุ๊บเนี่ยเปิดดูข้อความก็ไปพบข้อความส่วนตัวที่กล่าวถึงการปฏิบัติต่อนักวิทยาศาสตร์ในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ข้อความดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตม.ของอเมริกากล่าวหาว่าข้อความเหล่านี้แสดงถึงความเกลียดชังโดนัลด์ทรัมป์และอาจจัดได้ว่าเป็นการก่อการร้ายได้ค่ะโอ้โหขนาดนั้นเลยคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้อความนั้นมันรุนแรงขนาดที่ถูก จำกัดความว่าเป็นการก่อการร้ายกันเลยขนาดนั้นเชียวหรือเนี่ยนะกับการที่เราพูดคุยอะไรกับเพื่อนๆในวงการเดียวกันเนี่ยนะคะโดยเอกสารการทำงานและก็ข้าวของส่วนตัวของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็โดนยึดนะคะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็ถูกส่งตัวกลับบ้านทันทีค่ะคือไม่อนุญาตให้เดินทางเข้าไปที่สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งก็เรียกว่านับตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งในทำเนียบขาวเนี่ยเขาก็ได้สร้างความ ตื่นตระหนกให้กับแวดวงวิทยาศาสตร์หลายครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดลดงบประมาณอย่างรุนแรงการเซ็นเซอร์พื้นที่การวิจัยที่ได้รับเงินอุดหนุนซึ่งมันก็อาจจะทำให้คนในวงการเดียวกันเนี่ยเขาก็อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์บอกอุ้ยโอ้โหทำแบบนี้เอ๊ะมันยังไงนะก็อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันได้แต่นี่คือเสรีภาพไม่ใช่หรือ มันคือเสรีภาพในการที่เราจะได้แสดงความคิดเห็นไม่ใช่หรือแล้วอเมริกาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพแต่เหตุใดถึงไม่มีแม้แต่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแบบนี้